ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อันนี้จะมามารู้จักแบงค์ยี่สิบบาทอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็น อ่าเขาต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเงินตรา ที่ใช้หมุนเวียนกันในท้องตลาดที่มีชนิดราคาแบบ มากที่สุดในในยุคนั้นแล้วกันนะครับมากมากที่สุดเพราะว่าอ่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีแบงค์พัน แบงค์อะไรเงี้ยกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ จริงๆมันมีแบงค์พันรุ่นก่อนหน้าหน้านี้นะครับพวกแบงค์ร้อยแบงค์อะไรแต่ว่ารุ่นนี้อาจจะมีถึงแค่แบงค์ยี่สิบนะครับไม่มันไม่มีพวกแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าช่วงที่ไทยเนี่ยได้รับผลกระทบจาก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นการ ที่ไทยเราต้องยกเลิกใช้เหรียญบาทช้างอะไรเงี้ยไปในตอนปีสองพันห้าร้อยไอ้สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ไทยเราก็ไม่เลยไม่มีเหรียญบาท ที่เป็นช้างของรอเจ็ดของอะไรเงี้ยออกมาจะมีถึงแค่รอหกแค่นั้นเองครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มีแบงก์บาทไปใช้แทนเพราะว่ากระดาษต้นทุนการผลิตมันยังไงก็ต่ำกว่าเหรียญเหรียญเงินอยู่แล้วครับ ดังนั้นก็คือ เราก็ลดอะไรหลายๆอย่างลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหรียญบาทไม่มีอะไรเงี้ยก็ไปใช้แบงก์บาทแทนอะไรเงี้ยรวมถึงเงินตราหมุนเวียนที่ใช้กันในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีถึงแค่แบงก์ยี่สิบนะครับ สำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับแล้วรุ่นหลังๆออกมาก็จะมีพวกมีพวกแบงก์ร้อยแบงก์อะไรตามมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูธนบัตร ตัวนี้กัน ธนบัตรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแบบที่สามของไทยคืออันนี้จะเป็นธนบัตรรุ่นแรกๆในไทยที่มีการนำภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของ พระมหากษัตริย์มาประทับไว้บนธนบัตรนะครับเริ่มครั้งแรกตอนรัชกาลที่เจ็ดนะครับถ้าเหรียญนี่ก็รัชกาลที่ห้าเนาะ ธนบัตรจะเริ่มตอนรัชกาลที่เจ็ดธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยเป็นธนบัตรที่ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเรื่องแบงค์ไหนาแบงค์ไหนาจะเป็นแบบที่สองอันนี้คือแบบที่สามคือรุ่นต่อกันนะครับ ธนบัตรตัวนี้เนี่ย จะมีด้วยกันสองรุ่นด้วยกันวิธีสังเกตง่ายมากครับถ้ารุ่นแรกจะเป็นรอเจ็ด ถ้ารุ่นสองเนี่ยก็จะเป็นรอแปด <laughs> มีแค่นี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ รุ่นแรกเนี่ยเป็นธนบัตรที่เริ่มประกาศใช้ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่อ่าไทยเรามีการเปลี่ยนแปลงตอน สองสี่เจ็ดห้า ด้วยนะครับช่วงนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์จะรู้ว่าไทยเราเนี่ยประสบปัญหาการเงินอย่างหนักเนื่องด้วยหนึ่งคือสภาวะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละที่โดน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามถ้ามันมีสงครามมันมีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วครับเพราะว่ามันต้องใช้ ทรัพยากรพวกนี้เยอะมากมันการเบิร์นเงินเล่นนะครับดังนั้นไทยเราก็โดนผลกระทบหนักมากตอนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นอ่า ทางผู้นำประเทศที่แบบเกี่ยวกับพวกการเงินการคลังอะไรเงี้ยเขา มองเห็นว่าไทยเราเนี่ยมีหน่วยงานย่อยๆที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยเยอะเกิน ประมาณว่าหน่วยย่อยๆแบบพวกอสมพวกอะไรบางทีเขาได้ตังค์ใช่ไหม ในยุคในยุคนั้นอ่ะมองว่า มันเป็นอะไรที่เขาต้องจ่ายเงินไปบวกกับสภาพคล่องของการเงินในประเทศนี่มันมันแย่อยู่แล้วครับเพราะมันโดนสงครามมามันยังไม่ฟื้นนะครับเขาก็เลยลดทุกอย่างที่ ที่ภาครัฐอ่ะต้องไปแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอะไรพวกนั้นเนี่ยออกทิ้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยอะไรย่อยๆที่มันไม่ไม่มีความสำคัญกับกับบ้านเมืองอะอะไรที่มันอยู่ในท้ายๆอ่ะนะครับที่มันคือไม่มีก็ได้พูดประมาณนั้นอ่ะไม่มีก็ได้เขาตัดทิ้งหมดเลยครับ ก็เลยไทยเราก็แน่นอนมันต้องใช้เวลาหลายปีถึงค่อยๆฟื้นมานะครับ ดังนั้นแบงค์ยี่สิบตัวนี้ก็เลยเป็นเหมือนธนบัตรที่มันมีมูลค่ามากที่สุดในในท้องตลาดณในยุคนั้นนะครับเพราะว่าตอนสองสี่เจ็ดแปดเนี่ยก็เป็นยุค อ่าตอนที่มาเนี่ยธนบัตรมันพิมพ์ที่บริษัทโทมัสนะครับแล้วก็ขนส่งทางเรือมาที่ประเทศไทยนะแต่ตอนสองสี่เจ็ดแปดถ้าเอาตามประวัติศาสตร์จริงๆนี่คือในหลวงรัชกาลที่แปดอ่าครองราชย์แล้วนะอ่าดังนั้นธนบัตรรุ่นนี้ก็เลยเป็นธนบัตรรุ่นสุดท้าย ที่มีการนำภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในในหลวงรัชกาลที่เจ็ดมาประทับบนธนบัตรนะครับก็น่าจะมีรุ่นเดียวนี่แหละแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นรัชกาลที่แปดละนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> ต่างกันแค่อ่ารุ่นแรกก็เป็นรอเจ็ดรุ่นสองเป็นรอแปดส่วนเรื่องราคาธนบัตรสองรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าราคาขึ้นอยู่กับความสวยแล้วกันมันไม่ได้มีอะไรเป็นนัยสำคัญนะ อยู่ที่อันดับแรกคือสภาพแล้วกันสภาพธนบัตรสองคือพวกตัวเลข ตัวเลขจะมีผลกับราคาเสมอ ผมเคยได้เลขกระจกมานะสภาพแบงค์ออกวินเทจหน่อยๆตอนนั้นน่าจะอยู่พันนิดๆเองครับพันสองพันไม่เกินเนี่ยเป็นเลขกระจกเลยนะ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นมูลค่าธนบัตรอย่างเดียวน่าจะไม่ถึงพัน <laughs> อ่ะแต่อันนั้นคือได้เรื่องเลขกระจกไปด้วยนะครับเคยอันนั้นคือน่าจะเป็นราคาขายที่อ่าต่ำมาก ราคาอย่างที่บอกว่าอยู่ตามสภาพถ้าสวยนี่ยังไงก็หมื่นอยู่แล้วหมื่นลอยไปเลยอะ ถ้าสภาพผ่านใช้หรืออะไรก็น่าจะหลักพันนี่แหละครับธนบัตรส่วนใหญ่ที่เจอกันในตลาดจะเป็นหลักพัน ถ้าหลักร้อยนี่คือต้องต้องเก่า ขาดอะไรเงี้ยขาดแหว่งเก่าเปื่อยอะไรเงี้ยแบบมันซื้อมาก็ ถ้าให้ซื้อหลักพันอ่ะเขามองในมุมคนซื้อกันแบบ ให้ซื้อไปนี่พันห้าเลยเหรอ ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยมันน่าจะประมาณมันหายากก็จริงแต่ว่าถ้าสภาพมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวนั่นแหละครับ โอ้แบงค์เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ มันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะ ส่วนเรื่องหมวดเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ ราคาก็เพราะว่ามันมีลายเซ็นเดียวเนาะ พระยาชัยยศสมบัตินะครับสิบหมวด สิบหมวดหมวดละหนึ่ง แสนฉบับก็ประมาณล้านฉบับเนี่ยมั้ง ยู เอ็น ซี ประเมินไว้ สองแสน นะครับ แต่แพงนะถ้า ยู เอ็น ซี อ่ะมันหายากจริงๆรุ่นเนี้ย ถ้าใครมี U นี่แบบ แต่คนมี U เขาไม่น่ามาดูคลิปผม <laughs> อ่ะก็ถ้าใครมีสภาพ F อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันอยู่หลักพันแหละ ที่ที่ผมเคยขายมาผมยังไม่เคยขายเกินหมื่นเลยในใบเนี้ย ผมผมหาสภาพที่มันดีแบบสุดไม่ได้เหมือนกัน ตอนนั้นขายไปน่าจะแค่ราวๆแบบหลักพันนี่แหละครับในไลฟ์อะถ้าใครเคยดูคลิปนะ แต่อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่สภาพและความพึงพอใจของคนซื้อกับคนขายครับ แต่ ถ้าถ้าสวยจริงๆนี่แพงได้ไม่มีปัญหาถ้ามันแบบเกรดมาด้วยอะไรเงี้ยนะได้แต่ถ้าบางทีแบบสภาพเปื่อยมาขาดมาบางทีผมขายไม่ถึงพันเลยครับ <laughs> เคยขายไปต่ำสุดคือไม่ถึงพันครับ อ่าหลักร้อยนี่แหละพวกแบงค์ยี่สิบอะไรเงี้ยเคยขายไปนะ แบบสภาพเก่าๆอะไรเงี้ยอยู่ที่สภาพเนาะ แบงค์มันอันนี้แบงค์พวกนี้น่าจะราวๆประมาณแปดสิบกว่าปีครับแปดสิบแต่แตะเก้าสิบปีนะยังยังแบบ ยังยังไม่ อีกประมาณต้องนู้นน่ะอีกสักยี่สิบปีนู่นน่ะแบงค์นี้จะกลายเป็นแบงค์ที่แบบเข้าร้อยปีตอนนั้นผมคิดว่า ถ้าใครมีธนบัตรสวยๆคิดว่าราคามันน่าจะลอยขึ้นนะเพราะว่าแบบ มันเงินเฟ้อด้วยเนาะเงินเฟ้อด้วยอะไรด้วยนะครับ ของพวกนี้มันมันขึ้นเรื่อยๆแหละมันเป็นทรัพย์สมบัติที่มันเป็นของที่แบบ ถ้าคนซื้อเก็บอะคือเขามองในระยะยาวว่า อีกสิบปีอะ เขาเขาจะ สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่เอาเงินเนี้ยไปซื้อแบงค์พวกนี้เก็บอะไรเงี้ยแล้ว อีกสิบปีไอ้เงินที่เขามีอยู่นะมันจะเอาไปทำอะไรได้ส่วนใหญ่เขาจะซื้อหลายๆอย่างเนาะหลายๆประเภทเพราะว่าธนบัตรถ้าถ้าถ้าคนเก็บแบงค์สวยอ่ะเขาเขามองในเรื่องของการลงทุนละ <laughs> มันจะไม่ใช่เรื่องของแบงค์สวยแบงค์ไม่สวยแบบไม่ไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้เอามาอะไรเงี้ยแต่แต่เป็นเรื่องของการลงทุนมากกว่านะครับพวก ยู เอ็น ซี พวกสวยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเก็บให้ลูกหลานบ้านๆดูก็เป็นสภาพธรรมดาก็พอแล้วครับมันมันมันแพงไปพวก ยู เอ็น ซี อ่ะแพงมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่จะขายให้บางทีผมผมไม่เคยให้ราคานะผมจะถามเขาเสมอว่าเท่าไหร่ ถ้าถ้าโอเคก็ซื้อขายกันนะครับแต่ว่าถ้ามันแพงไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราจะมีราคาเปรียบเทียบจากพวกงานประมูลหรืออะไรอยู่แล้วว่าเขาเขาเคยขายกันเท่านี้ประมาณนี้ มันอยู่เรนจ์ประมาณนี้อะไรเงี้ย ถ้าถ้าซื้อแพงกว่านั้น ไม่ไหวอะไปไปเสี่ยงในงานประมูลยังยังดูจะคุ้มค่ากว่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นประมาณนั้น ส่วนธนบัตรตัวนี้จะมีลายน้ำนะครับอ่าตามภาพเลยนี่เป็นลายน้ำ มีปลอมนะรุ่นนี้ผมบอกก่อนวิธีง่ายๆคุณทำแบบในภาพเลยครับยกแบงค์ขึ้นมาส่องกับไฟ นี่คือไฟ นะครับผมมันจะมีไฟอยู่ <laughs> ตอนไลฟ์ขายเราก็จะส่อง ส่องให้ดูนะครับมันจะมีเป็นลายน้ำอย่างเงี้ยเป็นรูปช้างไอยราพตนะครับเป็นช้างตัวเล็กๆที่อยู่ฝั่งขวามือเลยครับตัวเดียวกัน อยู่ในวงกลมสีขาวด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าแบงค์เป็น แบงค์ปลอมส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปยันอะไรไม่รู้เขาเขียนยันติดอ่ะมันอันนั้นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์ปลอมนะ แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติบางทีอาจจะเป็นแบงค์ขวัญถุงก็ได้แบบวัดหลวงพ่อหลาย ที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาแบบเขียนเป็นขวัญถุงให้ลูกศิษย์อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> ก็ลองวิธีสังเกตง่ายๆก็พกไฟฉายมีไฟฉายไฟมือถือนี่ก็ได้เนี่ยส่องเข้าแบงค์ไปแล้วก็ ดูนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับธนบัตรรุ่นนี้ไม่มีอะไรยากเพราะว่าแบงค์แบงค์พวกนี้ปลอมยากครับมันมันเป็นธนบัตรที่พิมพ์ที่อังกฤษนะครับเทคโนโลยีการทำธนบัตรตัวกระดาษอะไรหลายๆอย่างเนี่ยของเขามันล้ำหน้ากว่าไทยไปเยอะนะไทยพิมพ์แบงค์เองไม่ได้นะครับยุคนั้น ไทยเพิ่งมาพิมพ์แบงค์เองตอนประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี่เองครับตอนเปิดโรงพิมพ์สิทธิการแห่งแรกก็เพิ่งมีการพิมพ์ธนบัตรกันใช้ประมาณสักห้าสิบกว่าปีนี่เองนะครับก่อนหน้านั้นก็ใช้แบงค์โทมัสกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ธนบัตรไม่มีอะไรพิเศษนะรุ่นนี้ก็ สภาพ สภาพ ความสมบูรณ์ของตัวธนบัตรเนี่ยแล้วก็มีอะไรอะตัวเลข หมวดไม่มีอะไรหมวดมันหมวดเดียวกัน <laughs> ลายเซ็นก็ลายเซ็นเดียวกันไม่ไม่มีแบบคงค่อมอะไรทั้งนั้นอะดังนั้นตัดเรื่องพวกหมวดพวกอะไรไปเลยครับเพราะว่ามันไม่มีผลเลยเลยรุ่นนี้เพราะว่าลายเซ็นมันลายเซ็นเดียวกันหมดเลยนะครับก็จะมีเรื่องสภาพ ตัวเลขอ่ะน่าจะมีแค่สองละอันใหญ่ๆหลักๆเลยสภาพตัวเลขนะ รุ่นสองก็จะเป็นรอแปดเนี่ยสภาพตัวเลขเหมือนกันมีอะไรซับซ้อนครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูหมวดดูหมวด ตามที่บอกไปครับมันเป็นลายเซ็นเดียวกันหมดเลย <laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้ดูเลยราคาเท่ากันเป๊ะในหนังสือนะฮะ ดังนั้นก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็จะมีแค่อ่า สภาพกับลายไอสภาพกับตัวเลขอะไรแค่นั้นเอง เหลือก็ไม่มีอะไร ลายน้ำก็เป็นรูปช้างเมื่อกี้ให้ให้ดูเนาะ
รเจ็ด พญานาราชเส
อ่าพญา มานะราชเสวีนะครับอันนี้เป็นของรเจ็ดนะอันนี้รุ่นแรกรแปดก็จะเป็นพญาชัยยศสมบัตินะครับต่างกันแค่นี้แหละก็เป็นลายเซ็นของแบบของบุคคลสองท่านนะฮะ แล้วก็ยาวไปเลยนะฮะไม่ไม่มีการเปลี่ยนอะไรใครทั้งนั้นตามที่บอกเมื่อกี้แหละว่าส่วนใหญ่เมื่อก่อนอะเวลาดำรงตำแหน่งกันอยู่จนครบวาระครับไม่ค่อยมีเปลี่ยนแบบ ปีเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่อยู่กันจนครบวาระเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้พามาดูแบงค์เฉยๆ ทำความรู้จักเพราะว่าหลายท่านก็ชอบถามว่าแบงค์อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยแบงค์มีเยอะนะแบงค์ยี่สิบมีหลายรุ่นเลยแค่รอแปดมีแบงค์ประมาณหกรุ่นได้นะหกแบบอะ แบงค์มีตั้งแต่แบบที่สามเนาะที่สามนี่รุ่นแรกเลยนะที่เป็นภาพรอแปด รอแบบที่สามแบบที่สี่แบบที่ห้าแบบที่หกแบบที่เจ็ดแบบที่แปดหกแบบด้วยกันแล้วมีรุ่นย่อยๆที่ซอยเข้าไปอีก แบบรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อะไรเงี้ย อีก โหน่าจะมีประมาณหก ห้าหกสิบแปดนู่นมาครับแบงค์รอแปดเยอะมากแบงค์รอแปดคือเยอะมากจริงๆครับ แล้วจะมีธนบัตรที่อ่าช่วงที่ญี่ปุ่นเขาพิมพ์ธนบัตรแล้ว มาเขาพิมพ์มาเยอะมากพิมพ์พวกแบงค์พันแบงค์อะไรเงี้ย ไทยเราก็พิมพ์ด้วยแบงค์พันอะไรเงี้ย เผาทำลายทิ้งหมด <laughs> ช่วงนั้นเพราะว่ามันมันเงินเฟ้อครับมันเป็นช่วงสงครามการที่มีธนบัตร หนึ่งพัน ใช้กันเนี่ยมันมันแค่กระดาษใบเดียวเนาะพิมพ์ออกมากี่ใบก็ได้ มันทำให้เงินเฟ้อมากมันส่งผลกระทบกับประเทศไทยเราหนักจริงๆนะช่วงสงครามช่วงนั้นนะ กว่าจะฟื้นก็นานเลยครับกว่ากว่าจะฟื้นก็หลายสิบปีเลย ไทยเราเพิ่งมามีเหรียญบาทใช้กันจริงๆจังๆก็ปีสองพันห้าร้อยห้าใช่ไหมหลังจาก ก่อนหน้านั้นนี่คือนู่นรหกเลยนะปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สี่สิบกว่าปีอะ ที่ไทยเราไม่มีเหรียญบาทใช้เลยครับเพิ่งมีตอนประมาณปีสองพันห้าร้อยนี่เอง สองพันห้าร้อยก็ยังมีเงินผสมเนี่ยนะเหรียญบาท เพิ่งมามีใช้กันสี่สิบกว่าปีครับสี่สิบปีอะเกือบสี่สิบปีที่ไทยเราไม่มีเหรียญบาทใช้เลย <laughs> ใช้แต่แบงก์บาทนะครับกันมาตลอดนั่นแหละครับก็พวกนี้เป็นเหมือนวิวัฒนาการเงินตราในประเทศไทยเงินตราสยามอะไรเงี้ยจะมีทั้งเหรียญทั้งธนบัตรอะไรเงี้ยก็ใครสนใจพวกของพวกอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอาแบงค์แบบที่สามมาให้ชมนะครับเป็นแบงค์รุ่นเก่าแล้วก็สอนวิธีดูเพราะว่าหลายท่านจะชอบมีแบงค์ที่มันมีรูปยันติดอะไรเงี้ย ก็วิธีดูง่ายๆแบงค์รุ่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ก็ลอง ยกธนบัตรขึ้นมานะครับแล้วเอาไปส่องกับไฟดูนะครับจะเห็นเป็นรูปช้าง แบบในภาพเนี่ยแหละนี่นะครับของแท้ต้องมีรูปช้างไอราพตนะครับอยู่ในวงกลมด้านหน้าคือถ้ามองตัวถ้าคุณไม่ได้เอาไฟส่องอ่ะคุณจะไม่เห็นวงกลม คุณจะไม่เห็นวงกลมมันมันจะซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับแต่ถ้าคุณเอาไฟส่องปุ๊บมันจะเห็นบนวงกลมสีขาวอยู่ข้างหน้าเลยครับแล้วก็จะมีรูปช้างอยู่ข้างหลังซ่อนซ่อนไว้ นั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันหลังผมจะเอาแบงค์อะไรมาให้ชมอีกก็ลองติดตามกันดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจพวกธนบัตรหรือว่าเงินตราอะไรเงี้ยเราชอบก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ของพวกนี้มีให้ชมนะครับถ้าอยากดูแบงค์จริงๆก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติต่างๆแต่ละจังหวัดก็จะมีพวกของอะไรเงี้ยก็จะมี อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ในในจังหวัดนั้นๆบางทีเขาเอาของไปบริจาคเอาไปแบบวางโชว์ในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยต่างๆวนเวียนหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนอย่างที่น่านหรือแพร่ก็จะมีเหมือนกันนะครับก็จะมีคุ้มเจ้าหลวงเนาะของที่น่านของที่แพร่อะไรเงี้ยก็จะมี น่านเนี่ยจะเด็ดหน่อยมีมีงาช้างดำอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะมีอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ